นะครับจาก Alphalurefishing Channel นะครับวันนี้ ไม่ได้ชวนไปตกปลานะครับพอดีวันนี้จะมาซ่อมรถนิดหน่อยนะครับคืออย่างนี้ครับเล่าให้ฟังก่อนว่าวันนี้พอดีรถมีปัญหารถผมใช้แก๊สนะครับ นะแล้วก็ มันมีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับอาการอาการมีอยู่ว่า เอ่ออย่างนี้นะครับพอช่วงออกตัวเนี่ยครับอาการจะมีวืดๆนะครับสำหรับแก๊สนะครับ เนี่ยครับอาการนะฮะ นะครับลองฟังดู นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปข้างหน้านะครับ ฮะวาล์วก็ดังนิดหน่อยนะครับ นะครับ นะ นะครับเนี่ย อาการโดยรวมจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าน้ำมันจะไม่เป็น นะครับ สักครู่นะครับ มา น้ำมันก็เป็นนิดหน่อยนะครับแต่น้อยนะฮะ คืออย่างนี้ครับปัญหาของตัวนี้นะครับคือเวลาเราออกตัวเนี่ยยิ่งยิ่งเราลากเรือด้วยเวลาออกตัวเนี่ย เอ่อออกตัวเครื่องดับเลยครับพูดง่ายๆนะคือไม่มีแรงฉุดเลยแต่ถ้ามันวิ่งรถวิ่งลอยไปแล้วพ้น พ้นพันห้าร้อยรอบพ้นพันหกร้อยรอบไปแล้วเนี่ยวิ่งฉลุย นะครับไม่เป็นไรสามารถสับเป็นแก๊สได้ นะครับเอ่อจากสันนิษฐานมาถามถามเพื่อนที่เป็นช่างเปิดอูเปิดอะไรนะครับ เอ่อคืออาการเนี้ย โดยสรุปว่าจะน่าจะเป็นจากระบบไฟนะครับของอาการเดาๆนะครับ นะเพราะว่าอันดับแรกก็ต้องลองลองเปลี่ยนหัวเทียนก่อน นะครับ นะครับขอดับก่อนนะครับเอ่อคืออาการเนี้ยตอนแรกๆเนี่ย ผมก็มีเพื่อนแนะนำว่าให้ลองเปลี่ยนลองลองเช็คระบบไฟนะครับก็เปลี่ยนหัวเทียน นะครับเสร็จแล้วเปลี่ยนสายหัวเทียนนะครับไปเปลี่ยนหัวเทียนก็ไม่หายนะทีนี้เปลี่ยนลองเปลี่ยนสายหัวเทียนดู นะเปลี่ยนสายหัวเทียนก็ยังไม่หายนะครับ เออก็เลยมาสรุปลงที่ว่าน่าจะเป็นที่คอยคอยจานจ่ายนะครับซึ่งของตัวเนี้ย เอ่อ Kia Sportage นะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ เครื่อง DOHC นะครับ นะ เครื่อง DOHC โดยปกติมันจะใช้ใช้ตัวเฟรมตัวเดียวกับไอ้หกสองหกโคนอสนะครับเกือบใส่กันได้หลายๆตัวนะครับ นะเอ่อคือพูดง่ายลูกรัก <laughs> นะฮะ เอ่ออย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาลองเปลี่ยนคอยล์หัวเทียนดูนะครับนะก็รื้อพอสมควรเพราะคอยล์หัวเทียนตอนแรกผม ผมเปิดฝามันออกแล้ว นะฮะ เดี๋ยวทีนี้ลองลองเปลี่ยนอย่างเดียวเวลาเปลี่ยนก็ต้องถอดพอสมควรนะครับคอยดี นะฮะพวกท่อ อ่าอันนี้ท่อส่งชดเชยเดินเบานะครับ นะโอ โอเค อันนี้วาล์วกลับวาล์วแรงดันกลับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
นี่ครับอ่าตอนนี้ก็ดีนะครับเดี๋ยวเราจะถอดคอยล์เทียนนะครับซึ่งคอยล์เทียนมีสองตัวนะครับมีตัวนี้กับตัวนี้นะโดยที่ เราต้องจำก่อนนะครับว่าคอยไหนเป็นคอยไหนนะครับ นี่นะครับอันนี้คู่นี้นะครับคู่ไกลไกลนะครับคู่ใกล้ใกล้นะครับนะนี่นะครับ
แล้วนะครับทีนี้ นี่ครับเปลี่ยนอันนี้เป็นคอยหัวเทียนนะครับอันนี้ได้จากร้าน เอ่อร้านอะไรวะ ที่แปดริ้วนะครับ นะมีสองร้านนะครับตรงแปดริ้วนะ ได้มาได้มาร้านละตัว นะครับหายากหาเย็นนะครับของ Kia นะ ขับรถประหลาดต้องทำใจครับ นะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ ว่าจะเป็นหมู่เป็นจ่าอะไรนะครับออกหมู่ออกจ่ากันเดี๋ยวก็รู้เลย ครับสรุปได้ว่าจากอาการนี้นะครับของคันของผมเนี่ยเกิดจากคอยหัวที่เกิดจากคอยหัวเทียนนะครับ ซึ่งอาการนี้ตอนแรกก็ต้องไล่เช็คมาจาก เปลี่ยนหัวเทียนก่อน นะครับถ้าหัวเทียนยังไม่หายก็ขยับมาอีกนิดนึงเป็นสายหัวเทียน นะครับ แล้วก็สุดท้ายค่อยมาเปลี่ยนเป็นคอยนะครับ ถ้าคอยแล้วยังไม่จบอีกทีนี้ต้องไล่ไปถึงสาย ที่มาจากกล่อง อี ซี ยู เลยนะครับอันนั้นเรื่องใหญ่เราคงทำไม่ได้แล้วนะพอดูแล้วว่าต้องเลื่อนเยอะนะแต่ของผมหายที่คอยนะครับผม นะเป็นเป็นวิธีการเปลี่ยนเบื้องต้นนะครับสำหรับอาการพวกนี้นะครับ คืออาการพวกนี้ กับน้ำมันจะไม่เป็นจะเป็นกับแก๊สนะ นะครับ แล้วก็สรุปได้ว่าของผมเป็นที่คอยหัวเทียน นะครับขอบคุณมากครับ